อร่อยนะ
อืมเห็นไหมแม่ชมใหญ่เลยว่าก๋วยเตี๋ยวอร่อย
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับผู้ Football Life ครับทั้งทางเพจ Facebook และก็ทางช่อง YouTube ครับ กลับมาจวดกันเหมือนเดิมครับพี่น้องวันนี้ อ่ะแต่ว่าประเด็นข่าวสารก็ต้องบอกว่ามันแทบจะไม่มีอะไรให้คุยกันมากนะครับ ก็ตามเรื่องของการต่อสัญญากับนักเตะชุดเก่านะครับ กับการขายนักเตะบางคนออกไปที่อาจจะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมนะครับ รวมถึงประเด็นอื่นๆ เก็บเล็กเก็บน้อยมานะครับ มากบ้างน้อยบ้างนะ อึดใจเดียวครับ อึดใจเดียวเหลืออีกไม่ถึงหนึ่งเดือนแล้ว เราก็จะได้ชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับอืมหรือแม้กระทั่งแมตช์โล่การกุศลนะครับ ย้ำกันอีกทีนึงครับ Community Shield นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกดวลกับลิเวอร์พูลแชมป์เอฟเอคัพนะครับจะระเบิดศึกกันที่เวมบลีย์นะครับยี่สิบไม่ใช่ยี่สิบดิสามสิบ กรกฎาคมหกห้านี้นะครับ ส่วนวันอังคารหน้านะครับสิบสอง กรกฎาคมนะครับแดงเดือดที่ไทยแมนยูลิเวอร์พูลก็หลายท่านคงทราบรายละเอียดกันแล้วนะครับแมนยูถึงดอนเมืองเนี่ยเก้าโมงของวันที่เก้านะครับส่วนลิเวอร์พูลก็จะเดินทางมาคล้อยหลังอีกวันหนึ่งนะครับมาถึงไทยประมาณเที่ยงของวันที่สิบนะครับแล้วก็ รายงานรายงานผมเมื่อวานนะวันนี้ผมยังไม่ได้อัปเดตก็เหมือนกับประมาณว่า พอชุดใหญ่บินมาถึงไทยแล้วประมาณเที่ยงของวันที่สิบแล้วเนี่ยนะครับวันอาทิตย์ อาริซอนก็จะมาช่วงบ่ายๆนะครับอาริซอนเบเกอร์ก็จะบินตามมาช่วงบ่ายแล้วก็ตามด้วยโมซาลาห์นะครับเรื่องนี้เนี่ย แจ้งข่าวเซอร์ไพรส์หน่อยนะครับมีแฟนช่องข่าวนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคุณพี่เล็กเดอะคอปนะครับติดตามช่องผมมานานหลายปีนะครับล่าสุดคุณพี่เนี่ยเป็น ผู้ที่ขับรถทัวร์นะครับทัวร์นำเที่ยวหรือขับตั้งแต่ตอนที่สถานการณ์โควิดระบาดเนี่ยเขาก็เป็นผู้ที่นำผู้ป่วยโควิดไปส่งหรือว่าคนที่เดินทางจากต่างประเทศนำไปส่งนำไปกักตัวยังจุดต่างๆที่ทางภาครัฐจัดเอาไว้ล่าสุดเมื่อมีศึกแดงเดือดที่ไทยนะครับพี่เล็กก็มีโอกาสที่จะได้ร่วมเป็นพลขับ ของพลพรรคหงแดงนะครับตอนนี้กำลังลุ้นอยู่ว่า จะได้ขับในส่วนของรถทัวร์ไหมซึ่งมีการเอ่อเรียกว่าติดสติกเกอร์หรือ paint ตราสโมสรของทั้งสโมสรเอาไว้แล้วนะครับซึ่งแน่นอนคุณพี่เขาก็มีโอกาสที่จะได้ขับของลิเวอร์พูลแต่เนื่องจากคุณพี่เองเขามีติดภารกิจที่เชียงใหม่ก็เลยต้องขับรถทัวร์ไปที่โน่นก่อน ผนวกกับช่วงที่ลิเวอร์พูลมาไทยพอดีนะครับซึ่ง นะครับคุณพี่เขาอาจจะได้ขับรถตู้ นะใช้คำว่าอาจจะนะอาจจะได้ขับรถตู้ซึ่งถ้าคุณพี่เขาได้ขับรถทัวร์หรือรถตู้ก็ตามนะครับโดยเฉพาะรถตู้นี่น่าลุ้นมากนะครับรถตู้อาจจะมีการไปรับ อาริซอนหรือโมซาร่า อ่าแล้วก็เมื่อคืนคุยกัน นะครับก็อาจจะได้มีการถ่ายคลิปหรือมีได้ลายทรงลายเซ็น ที่สำคัญมารู้สึกแอบอิจฉาคุณพี่เขาเนาะในความรู้สึกกันเมื่อคืนนี้ยังคุยกันอยู่เลยว่าถ้า ให้ผมเลือกระหว่างเป็นคนขับรถให้นักเตะลิเวอร์พูลกับ ซื้อตั๋วไปชมในสนามเนี่ยผมขอเลือกขับรถให้นักเตะลิเวอร์พูลดีกว่านะเพราะว่ามีโอกาสใกล้ชิดมากกว่าเนาะอันนี้ก็คือเล่าเล่าสู่กันฟังเล่าสู่กันฟัง นะครับทีนี้ ข่าวสารเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเรื่องแรกก็ตามที่ขึ้นปกเอาไว้ก็คือเรื่องของโจโกเมสนะครับ ล่าสุดนะครับพอลจอยส์ได้มีการรายงานนะครับแล้วก็ทางด้านของแอนฟิลด์วอชก็เอามาทวิตต่อนะครับในเรื่องของโจโกเมสนะครับเจ้าตัวเนี่ยมีการพูดคุยกับลิเวอร์พูลเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเตรียมทีม pre-season อยู่นะครับซึ่งเจ้าตัวเขาคือโกเมสเนี่ยต้องการอยู่ต่อแล้วก็พร้อมที่จะต่อสัญญานะครับผนวกกับข่าวก่อนหน้านั้นก็ยืนยันตรงกันนะครับว่า ทางฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการรั้ง โจโกเมสคืออันดับแรกคือ เจ เค นะครับเจอร์เกนคล็อปเนี่ยต้องการให้โกเมสต่อสัญญา แล้วก็ล่าสุดก็ลิเวอร์พูลก็อนุมัติให้มีการเจรจาต่อสัญญากับโจโกเมสนะครับซึ่งแน่นอนครับ สัญญาที่ว่านะครับทางด้านของ ดาวิดเมดด็อกเนี่ยน่าจะรายงานประมาณว่ามีโอกาสที่จะต่อสัญญากันถึงห้าปีสำหรับโจโกเมสเพราะฉะนั้น ถ้าเรามองทรงแล้วนะครับก็อย่างที่ผมเคยพูดไปว่า จริงอยู่นะครับโกเมสเองเป็นนักเตะที่ดูรูปร่างลักษณะทรงการเล่นของเขาเนี่ยมันเหมาะกับการยืนตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟ ซึ่งบังเอิญว่าเซนเตอร์ฮาฟของลิเวอร์พูลตอนนี้ตัวหลักก็มีอยู่ถึงสามนะครับฟานไดค์ เจลมาติปอิบราฮิมาโกนาเต้ แม้ว่าโกนาเต้จะมาทีหลังแต่ว่าการลงไปเล่นเนี่ยของโกนาเต้ดูแน่นดูนิ่ง นะครับแล้วก็ดูเข้าขารู้ใจกับมาติปและฟานไดค์มากกว่าโกเมส แต่ในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมา เจ เค ก็ลองให้โกเมสเนี่ยออกไปเล่นทางวิงแบ็กฝั่งขวา นะครับซึ่งเขาก็เคยเล่นอยู่บ้างในช่วงที่ผ่านมาแต่กลายเป็นว่าฤดูกาลที่แล้วส่วนตัวผมนะถ้าเทียบกับตำแหน่งวิงแบ็กขวาของโกเมสที่เคยเล่นมาเมื่อ สองสาม ฤดูกาลก่อนกับฤดูกาลล่าสุดที่เพิ่งจบลงไปเนี่ย ผมให้โกเมสสอบผ่านครับแม้ว่าลูกเปิดครอสจากทางด้านข้างอาจจะไม่ได้ดูเด็ดเผ็ดมันไม่ได้ลุ้นอะไรมากมายเหมือนเอ่อเทรนต์อาร์โนแต่ เขาก็ได้ในเรื่องของเกมรับที่ดูจะแน่นกว่าเทรนต์อาร์โนนะครับการเติมเข้าไปเปิดก็มีแอสซิสต์ได้บ้าง นะครับเห็นพัฒนาการอย่างชัดเจนว่าอย่างนั้นเถอะเพราะฉะนั้นถ้า เจ เค จะปั้น อันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกในเมื่อตรงกลางมันแน่นก็เอาโกเมสมาปั้นทางวิงแบ็กขวาบางคนถามว่าเอ้าแล้วคาวินแรมซี่ที่ซื้อมาจากอเบอร์ดีนเนี่ยเพิ่งอายุสิบเก้าครับไม่ต้องไปเร่งรีบอะไรนะครับแม้ว่าจะเป็นตัวเก่งเป็นตัวหลักของอเบอร์ดีนแต่มันไม่ใช่ว่ามาแล้วจะมายึด ตำแหน่งหรือว่ามาแย่งตำแหน่งกับเทรนต์อาร์โนแบบปุบปับทันทีทันใด เพราะนั้น ก็เชื่อว่าภาษีของโกเมสก็ยังเหลื่อมๆนะครับยังไงก็ยังดูเหลื่อมๆคาวินแรมซี่ที่ลิเวอร์พูลได้มาราคาก็ไม่ได้แพงไม่ได้มีอะไรต้องกดดันที่ต้องเร่งรีบส่งเหมือนสมัยที่ลิเวอร์พูลซื้อแอนดรูโรเบอร์สันมาแปดล้านปอนด์ ก็ไม่จำเป็นต้องรีบตอนนั้นแบ็คฝั่งซ้ายของลิเวอร์พูลก็มีเออใครล่ะไอ้เจ้าหมูอัลเบโตโมเรโนใช่ไหมครับแล้วก็มีคนอื่นอีกแล้วก็มีโรเบอร์สัน สุดท้ายแล้วพอโรเบอร์สันได้โอกาสก็ยึดตำแหน่งตัวจริงได้แบบนี้เป็นต้น นะครับเพราะนั้นฝั่งขวาเนี่ยก็แน่นอนถ้าโกเมสตัดสินใจต่อสัญญามันก็อาจจะเห็นเอ่อความ เขาเรียกว่าอะไรตัวตัวตายตัวแทนหรือว่าตัว standby ตัว backup ที่มันคุณภาพใกล้เคียงกันขุมขุมขุมกำลังเชิงลึกนะครับก็จะทำให้การต่อสู้กับแมนซิตี้เนี่ยมันได้น้ำได้เนื้อแล้วก็มีลุ้นมากยิ่งขึ้นเพราะว่าขุมกำลังเราแข็งแกร่งมากขึ้นเห็นไหมครับนี่คือเรื่องของโจโกเมสนะก็เดี๋ยวรอ เอ่อว่าจะ Official หรือว่า เขาเรียกว่าอะไร อ่ารอรอ Official แหละคือรอเป็นทางการก่อน นะครับแต่ว่าแน่ๆคือทั้งสโมสรทั้ง เจ เค ทั้งเจ้าตัว เห็นตรงกันหมดคือต้องการให้โกเมสอยู่กับลิเวอร์พูลต่อทีนี้ก็เหลือเพียงแค่เรื่องของสัญญานะครับค่าเหนื่อยว่าจะขึ้นเท่าไหร่รายละเอียดของสัญญาฉบับใหม่จะเป็นอย่างไรก็ไปคุยกันซึ่งยังมีเวลาเยอะอยู่นะครับ ทีนี้ไปดูเรื่องของเนโควิลเลียมส์ครับวิงแบ็กขวาอีกหนึ่งคนที่ก่อนหน้านั้นก็ถูกคาดการณ์กันว่าจะขึ้นมาแทนเทรนต์อาร์โนแต่เจ้าตัวนี้ก็ออกอาการงอแงนะครับอยากจะลงเล่นเยอะกว่าเดิมจนช่วงตลาดหน้าหนาวถูกปล่อยตัวให้ฟูลแลมยืมตัวไปนะครับพอกลับมา ฟูลแลมเองก็เหมือนจะไม่มีเงินที่จะซื้อตรงนี้หรืออาจจะเป็นเน้นตำแหน่งอื่นนะครับก็เลยยังไม่ได้ย้ายออกแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยก็พร้อมที่จะขายขาดไม่พร้อมที่จะปล่อยให้ยืม นะครับถ้าใครจะซื้อต้องต้องซื้อขาดนะครับอย่างเช่น มินามิโนะนะครับหรือรวมแม้กระทั่งออกเลตเชมเบอร์เลนที่ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครซื้อเข้ามาจริงๆจังๆแล้วก็เนโควิลเลียมส์อีกหนึ่งคน นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนโควิลเลียมส์นะครับตอนนี้ ก็มีข่าวว่า Nottingham Forest สนใจแต่ยังไม่มีการเซ็นสัญญานะครับราคาที่ลิเวอร์พูลปักป้ายเอาไว้ก็ประมาณ ผมให้อยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบหก เนาะอยู่ประมาณนี้ สิบสองถึงสิบหก ล้านปอนด์นะครับแต่แหล่งข่าวเนี่ยเขาบอกว่าประมาณสิบหกล้านปอนด์เศษ ผมก็เอาตั้งเป็น ก่อนหน้านั้นคือสิบเจ็ดล้านปอนด์ไม่เกินไม่เกินนะครับเอาเป็นว่าสักสิบสองถึงสิบเจ็ดล้านปอนด์แล้วกันราคาระหว่างเนี้ยผมคิดว่าเนโควิลเลียมส์ลิเวอร์พูลน่าจะยอมปล่อยนะครับส่วนจะเป็น Nottingham Forest ตัวเต็งตอนนี้หรือจะเป็นฟูลแลมทีมที่เคยยืมตัวไปตอนตลาดหน้าหนาวก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับนั่นคือเรื่องของเนโควิลเลียมส่วนออกเลตเชมเบอร์เลนเนี่ยก็อย่างที่บอกครับยังไม่มีทีมไหนยื่นเข้ามาจริงจังแล้วล่าสุด ใน Echo ใน Anfield Watch เนี่ยก็มีการไปสัมภาษณ์ ถึงการเซ็นสัญญาคือไปสัมภาษณ์เชมเบอร์เลนใน เขาเรียกว่าอะไรไปสัมภาษณ์แชมเบอร์เลนถึงกองหน้าของลิเวอร์พูลเช่นสัมภาษณ์ถึงการเซ็นสัญญากับดาวิดนูนเยสสัมภาษณ์โมซาร่ากับสัญญาฉบับใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะผมไม่ลงลึกรายละเอียดแล้วกันเพราะว่า ต่อให้แชมเบอร์เลนแสดงความคิดเห็นยังไงมันก็น่าจะเป็นในในแนวบวกอยู่แล้ว และที่สำคัญมันก็ไม่ได้มีสาระอะไรเพราะว่ามันก็แค่ความคิดเห็นของคนคนหนึ่งนะครับแล้วก็ไหนจะมีเรื่องของสแตนคอลิมอร์ที่บอกว่าเอ้ยมันถึงเวลาแล้วนะที่ลิเวอร์พูลจะต้องเอา จะต้อง จะต้องให้ ซาร่าเป็นพี่เลี้ยงของคาวันโยเพื่อปลุกปั้นคาวันโยขึ้นมาแทนที่ของโมซาร่าอาจจะไม่ได้เป็นซาร่าสองแต่ มันก็คืออนาคตของลิเวอร์พูลเพราะว่าซาร่าเนี่ยต่อให้สัญญาสามปีแต่มันก็มีโอกาสที่จะอยู่จบหรือไม่จบก็ได้เราไม่รู้ถูกไหมครับอนาคตเรื่องของอนาคตแต่ตอนนี้คือต่อสามปี ก็ไม่ได้การันตีว่าซาร่าจะอยู่จนครบสัญญานี่ถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นการที่สแตนคอริมอร์ออกมาบอกว่า อืมลิเวอร์พูลควรจะ ให้โอกาสกับคาวันโยได้อยู่ใกล้ชิดได้รับคำแนะนำได้รับการพัฒนาจากโมซาร่านะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะถ้าทำได้อย่างที่สแตนคอริมอร์บอกนะครับ เอ่อไปทิ้งท้ายกับเอ่อเรื่องที่ผมเตรียมมาแล้วกันนะครับลิเวอร์พูลก็มีการรายงานแล้วก็ค่อนข้าง confirm แน่นอนนะครับว่า จะไม่เซ็นสัญญาหรือว่าเขาเรียกว่ายกเลิก ข่าวสารเออเรียกว่ายกเลิกข่าวสารอะไรที่มันเชื่อมโยงกับมาโคเซนซิโอของเรอัลมาดริดนะครับเรียกว่าไม่เอาแล้วแล้วก็ถ้าจะเอาก็ ซัมเมอร์หน้าว่ากันใหม่นะครับซัมเมอร์สองพันยี่สิบสามว่ากันใหม่ นะครับส่วนจูดบิลลิงแฮมก็ยังมีข่าวคุยกัน ไปเรื่อยส่วนใหญ่เป็นการ ถ้ามีการเจรจากันจริงๆก็คงจะเป็นการเจรจาในเรื่องของอนาคตผมว่ามันโอกาสที่จะเซ็นเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้มันมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับแทบจะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สักหนึ่งสัก สองเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ถือว่าเยอะแล้วสำหรับดีลของจูดบิลลิงแฮมที่จะปิดในซัมเมอร์นี้นะครับแต่ถ้าเป็นตลาดหน้าหนาวหรือซัมเมอร์หน้าอันนั้นก็ไม่แน่ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ นะครับ อ่ะ เมื่อกี้ตอนต้นตอนต้นคลิปนะครับผมบอกว่า วันที่สามสิบกรกฎาคมเนี่ยนะครับศึก Community Shield ระหว่าง Manchester City แชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็ลิเวอร์พูลแชมป์ เอฟ เอ คัพเนี่ยนะครับจะดวลกันที่เวมบลีย์นะครับอันนั้นผมก็จำผิดนะพูดจะติดปากว่านัดชิงสำคัญสำคัญจะไปจัดที่เวมบลีย์ ล่าสุดมีการประกาศออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ย จะได้รับการจัดสรรตั๋วประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าสิบห้า ใบสำหรับศึก Community Shield กับแมนซิตี้แข่งกันที่ King Power Stadium นะครับสนามของเลสเตอร์วันที่สามสิบกรกฎาคมหกห้านะครับย้ำอีกทีว่า Community Shield เล่นที่ King Power นะครับแล้วก็ฝั่งของลิเวอร์พูลได้ตั๋ว หนึ่งหมื่นสองพัน ห้าสิบห้า ใบโอ้ก็
แม่ต้องเจาะตามั่งแล้ว
ไม่เยอะเนาะ ไม่เยอะนะ ได้จัดสรรตัวแค่ หมื่นสองพัน ก็คงหรือว่าหรือว่าจะให้ ให้ทางซิตี้เยอะกว่าไม่แน่ใจสิส่วนใหญ่นัดชิงก็จะให้เท่ากัน อาจจะให้ทางฝั่งแชมป์พรีเมียร์ลีกเยอะกว่าอันนี้ผมไม่รู้นะเอาเป็นว่าฝั่งลิเวอร์พูลได้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าสิบห้า ใบแล้วกัน
ตา
เนาะ อ่ะขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่ติดตามพวก FootballLife มายังไงก็ฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube พ่ออุ้ม FootballLife ครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการ ซักซ้อมที่กรุงไทยแอคซ่าเทนนิ่งเซ็นเตอร์โอ้เรียกไม่ติดปากสักทีนะครับแล้วก็ เอ่อเดี๋ยววันที่สิบกรกฎาคมก็จะบินมาไทยนะครับประมาณเที่ยงเที่ยง ช่วงบ่ายก็จะมีอาริซอนมีซาร่านะครับตามมาสมทบอีกทีแล้วก็วันที่สิบแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีการเข้าไปสนามซ้อมเนี่ยลิเวอร์พูลได้สนามซ้อมที่อัลไพน์นะครับไปทางนู้นรามอินทรามีนบุรีได้ทางนู้น นะครับแล้วก็ วันที่
กรวดน้ำวิชา
สิบสอง ก็จะลงทำศึกแดงเดือดนะครับกับแมนยูที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับก็ติดตามรับชมหลังจากนั้นก็เสร็จแล้วก็จะบินต่อไปยังสิงคโปร์นะครับเพื่อทำศึก ช่วง pre-season กับคริสตัลพาเลซต่ออีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ ทิ้งท้ายนะครับเหมือนเช่นเคยก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับสปอร์ตโฆษณาผู้สนับสนุนช่องนะครับผมจะพยายามเอามา ไว้ในช่วงท้ายนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนการรับชม แล้วก็การพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะด้านฟุตบอลนะครับก็เอามาไว้ช่วงท้ายคลิปเลย นะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับผลิตภัณฑ์สบู่ส้มจิ๋วกายาไวท์โซฟครับท่านใดมีปัญหาเรื่องของผิวหมองคล้ำสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะครับให้สบู่กายาช่วยท่านนะครับเพียงแค่ก้อนละยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับสนใจก็โทรศัพท์เข้ามาสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด นะครับ ก้อนละยี่สิบเก้านะครับตอนนี้ยี่สิบก้อนก็เหลือเพียงแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นนะครับรวมถึงตรีชดาเอ็กต้าบอดี้เซรั่มครับใครมีปัญหาเรื่องของกลิ่นตัวกลิ่นเต่ากลิ่นรักแร้ข้อศอกดำหัวเข่าดำตุ่มดำด้าน นะครับให้ตรีชดาช่วยท่านนะครับ ตอนนี้ซองละห้าสิบเก้านะครับยกกล่องเนี่ย ราคาเต็มมีสิบซองห้าร้อยเก้าสิบนะครับก็ลดเหลือเพียงสามร้อยเก้าสิบเก้าฟรีค่าส่งด้วยสนใจโทรเข้ามาตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะครับทิ้งท้ายกับชามัตเตนะครับท่านใดมีปัญหาเรื่องของท้องผูกเรื้อรัง นะครับระบบเผาผลาญในร่างกายไม่ดีต้องการดีท็อกอยู่ในช่วงลดหุ่นควบคุมน้ำหนักนะครับก็ให้ชามัตเตช่วยท่านนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับกล่องละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับตอนนี้ซื้อสองแถมหนึ่งแถมขวดชงชาให้ด้วยสนใจตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างครับศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม แปด เจ็ด สี่ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่
ไม่เห็นไฟเลย
โอกาสหน้านะครับว่ามีข่าวสารด้านใดที่น่าสนใจกับวงการลูกหนังโดยเฉพาะลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับจวดแน่นอนครับผม สวัสดีครับ